โห ยังโหดเลยพี่น้องมาเนี่ยอยู่ไกลๆก็ปักได้ครับโอ้ สุดยอดสุดยอด นี่ ยาวแบบนี้ชอบเลยครับของชอบเลยมาเนี่ย พี่เจ็ดนี่นะไอ้ตรงนู้น อ่า นี่ครับ สุดยอดสุดยอดครับ โอ้ สุดยอดจริงอาจารย์เดียว ข้ามเลยครับข้ามคูอีกแล้ววันนี้ ยาวๆครับฝั่งนั้นทำไม่ได้ครับพี่น้องลำบาก นี่ ตัว ใกล้ๆแถวนั้นแหละอ่า ขึ้นไปอีก ขึ้นข้างบนข้างบนข้างบน อ่า สุดจริง พี่เจ็ดข้างบนเลยนะข้างบนกลางอ่า นะครับลูกน้องนะครับโอ้ยอ่าตรงนั้นแหละครับพี่สมจิต โอ้ สุดยอดจริงครับวันนี้เจ้าร้อยสี่ของเรานะครับ เล่นท่าสูงข้ามคลองเลยข้ามคูครับเนี่ย สุดจัดสุดจัด พี่สมจิตโอเค นี่ครับ สุดยอดครับอาจารย์เดียว ทำให้น้องเนี่ย รักเลยรักเลยแบบนี้ รักเลย กดข้ามคลองเลยข้ามคูครับพี่น้อง ฝั่งนั้นมันไปไม่ได้นะนะครับรถไปโคเข้าไม่ได้ครับพี่น้องนะครับ เล็กถนนเล็กนิดเดียวครับ ต้องกดฝั่งนี้เลยนะครับดีดินอ่อนเนาะถ้าดินแข็งงานงานหินเลย นะครับนี่ เดี๋ยวเราจะไปดูอาจารย์เดียวเกียร์หินต่อเนาะมาเนี่ย นี่ ฮะ พอแล้ว อันนั้นเอาเหลือเอา
เหลือสี่
อันนั้นเอาไว้ไว้ข้างบน ไว้ตอนพี่เดียวขึ้นไปข้างบนทีนี้เราไปเกียร์เกียร์เองวางปั๊มน่ะ อาจารย์ไปไหนแล้วเนี่ย อาจารย์เราเดินไปไหนแล้วเนี่ย อาจารย์ไปไหนอาจารย์ ออกมารูป slope ให้ครับพี่น้อง รูปให้แน่นครับอัดอัดอัดให้แน่นนะครับนี่ สุดจริงครับอาจารย์เดียว ครับมารูปมากดให้เนาะ นี่ โอ้นี่ครับประสบการณ์คนขับเนาะประสบการณ์นะครับนี่ อัดให้แน่นอีกนะครับอัดให้นะช่วยได้เยอะอยู่ครับพี่น้องนะครับนี่ เดินบทอัดให้เนาะ ขอบคุณมากครับอาจารย์ สุดยอดสุดยอด ผ่านจริงครับอาจารย์เดียว เดี๋ยวเราไปอยู่มุมโน้นกันพี่น้อง ผ่าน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  โอ้ ประสบการณ์ช่วยได้ครับพี่น้อง นี่ โอ้โห ทำไม่ดีไปเลยครับพี่น้อง บายบายมือก็เลยพี่น้องแขนยาวๆนะครับ อยู่ฝั่งโน้นนะ กดมากดกด สุดยอดครับ ผ่านจริง แต่ว่าบรรยากาศมันร้อนเกินครับพี่น้องนะครับ สุดยอดครับอาจารย์เรา กันดินสไลด์ครับกัน slope สไลด์เนาะ กันพังเนาะ นี่กันกันเวลาเราปูผ้าไปอัดให้แน่นเลยครับพี่น้อง สุดยอดครับอาจารย์ ดูยังไงกี่ทีกี่ทีก็สวยครับ Super เอ็กซ์ เอ็ม เนี่ยนะครับบูมยาวเนี่ยนะครับ ติดใจแล้วผมนะครับตอนแรกเป็น Mark Three นะครับ มันไม่ค่อยสมส่วนกันเท่าไหร่เวลาใส่ตัวนี้เข้าไปดากมันสั้นเนาะ แต่พอตัวนี้ใส่ตัวนี้เข้าไปปุ๊บดากมันยาวทีนี้มันเข้ากันเลยครับกับบูมยาวนะครับบูมยาวเนี่ย นะครับ สวยเลยนะครับลงตัวเลยนะครับ มันพอดีกันนะครับพี่น้องนะครับใช้คำว่าพอดีกันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันนิดนึงนะ นะครับแดดไม่ไหวครับยืนตากแดดนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์เดี่ยวโซโล่ไปคนเดียวนะครับ ไปหาน้ำหาท่าให้อาจารย์เดี่ยวกินก่อนนะครับ น้ำชุ่มคอครับพี่น้อง ได้ทำแล้วทำให้สุดครับเนี่ย ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับทีมงานน้องแท็กเตอร์นะครับกับต้าเมคโครสเมืองนะครับอาจารย์เดี่ยวซุ้มล้อเหล็กเลแท็กเตอร์นะครับ นี่งานภาคใต้เราครับเป็นงานเก็บเนาะ นะครับเดี๋ยวรอให้กุ้งกลับมาเลี้ยงได้ครับจะเห็นความยิ่งใหญ่นะครับการทำบ่อกุ้งเนาะนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวให้ขอให้กุ้งเลี้ยงได้ก่อนครับพี่น้องนะครับ จะได้เห็นรถแมคโครเยอะๆนะครับทำบ่อกุ้งนะครับยอดฝีมือนะครับ สุดจริงครับ ก็อย่าลืมนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับต้าเมคโครสเมืองเด้อ นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับกับช่องต้าเมคโครสเมืองครับพี่น้อง เดี๋ยวให้อาจารย์เดียวรูปรูปไปเดี๋ยวถ่ายให้ชมอีกครับสวยเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวถอยมาก่อน รูปสวยเลยนะครับ นี่ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับกับต้าเมคโครสเมืองนะครับผม ฝีมือครับฝีมือสวัสดีครับ